สวัสดีค่ะ พี่อิงนะคะ วันนี้นะคะ พี่อิงก็จะขอแนะนำหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาสถิติประยุกต์นะคะ โดยที่ทางภาควิชาของเรานะคะ ได้เปิดหลักสูตรทั้งหมด สอง หลักสูตรด้วยกันค่ะ โดยที่หลักสูตรแรกนะคะ จะเรียกว่าหลักสูตรภาคปกติค่ะ โดยที่หลักสูตรภาคปกตินะคะ จะดำเนินการเรียนการสอนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ โดยที่ส่วนตัวพี่อิงเองนะคะ ก็จบจากหลักสูตรนี้เช่นกันค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ไม่สะดวกที่จะเรียนในวันธรรมดานะคะ เราก็มีอีกหลักสูตรหนึ่งให้เลือกค่ะ นั่นก็คือหลักสูตรภาคพิเศษค่ะ โดยที่หลักสูตรภาคพิเศษเนี่ยก็จะดำเนินการเรียนการสอนในวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ น้องๆทราบหรือไม่คะว่าทำไมเราถึงต้องเรียนปริญญาโทสาขาวิชาสถิติประยุกต์ด้วย เรียนแล้วได้อะไรนะคะ จากสาขานี้บ้าง ทำไมพี่ๆเขาถึงอยากเรียนต่อกันนะคะ เราไปฟังพี่ๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่วาดนะคะ ศิษย์เก่าปริญญาตรีและปริญญาโท ปัจจุบันทำงานเป็นอาจารย์ ที่ภาควิชาสถิติ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งในช่วงที่เรียนจบปริญญาตรีเนี่ย มีความสนใจที่จะเรียนต่อในระดับปริญญาโท เพื่อต่อยอดองค์ความรู้ โดยทางภาควิชาเนี่ยก็มีทุนการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษา ช่วยสนับสนุนค่าเทอมให้ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าเทอม และสามารถโฟกัสเรื่องการเรียนได้อย่างเต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อทิพย์นะคะ เอ เอ็น ยี่สิบห้า จบปริญญาโทจากภาควิชาสถิติประยุกต์ของเรานั่นเองนะคะ ทำงานอยู่ที่บริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนนะคะ อยู่ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายวิจัยการตลาด วิชา Forecast วิชาพยากรณ์ Big Data หรือว่า Data Analysis Data Science นะคะ ซึ่งตอนเนี้ยมันเป็นเทรนด์สำคัญมากเลยสำหรับยุคปัจจุบัน ภาควิชาของเราเนี่ยก็มีสอนก็จะเป็นการเขียนโค้ด เขียนโปรแกรม เช่นโปรแกรม R เขียน เอส คิว แอล มันจะสามารถนำไปวิเคราะห์ข้อมูลได้หลากหลายมากเลย วิชาของเราเนี่ยสามารถประยุกต์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบงก์เป็นบริษัทอย่างบริษัท retail แบบพี่หรือบริษัทอะไรเนี่ย ทุกคนต้องการเด็กจากภาควิชาสถิติประยุกต์มากมายหลากหลายเลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่เชียร์นะครับ จบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทภาควิชาสถิติประยุกต์ ปัจจุบันทำงานอยู่ในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารความเสี่ยงสินเชื่อลูกค้าธุรกิจที่ธนาคารทหารไทยธนชาต รายวิชาที่เราสามารถนำไปใช้ในการทำงานได้ก็คือ รายวิชาวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ เนื่องจากปัจจุบันบริษัทต่างๆ ได้ใช้ตัวแบบทางสถิติในการวางแผนกลยุทธ์และการบริหารจัดการภายใน รวมไปถึงรายวิชาการบริหารจัดการข้อมูล ซึ่งเราได้นำไปใช้ในการจัดเตรียมข้อมูล รวมไปถึงประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการทำงานครับ
สวัสดีค่ะ ไนซ์ค่ะ ทำงานอยู่ที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ สาเหตุที่เลือกเรียนปอโทที่นี่ เพราะว่ามีความเชื่อมั่นในตัวอาจารย์ เราเป็นศิษย์เก่า เอ เอส สองห้า มาก่อนค่ะ อาจารย์สามารถดึงศักยภาพที่เรามีออกมาใช้ได้จริงๆค่ะ และวิชาที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันเลยนะคะ ก็คือ Sampling Regression ค่ะ ซึ่ง สอง วิชานี้ค่ะ เราเอาไปใช้ในการออกตรวจลงพื้นที่สอบทานสินเชื่อของเราค่ะ ฝากถึงน้องๆทุกๆคนหรือผู้ที่สนใจทุกๆคนนะคะ เข้ามาเรียนสถิติปอโทที่นี่กันเถอะค่ะ รับรองค่ะ คนเก่ง Data ค่ะ มีใช้ไปกว่าครึ่ง มาเรียนกันเถอะค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเดือนนะคะ จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ตั้งใจที่จะศึกษาต่อในสาขาวิชาสถิติของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าก็เพราะว่าพี่มีความจำเป็นจะต้องใช้สถิตินะคะ ในการช่วยเรื่องของการวิจัย การศึกษาและพัฒนาเทคโนโลยีทางการแพทย์ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาเปรียบเทียบสิ่งต่างๆนะคะ เราต้องการคนที่จะช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อตอบคำถามงานวิจัยที่คุณหมอได้ตั้งไว้ เพราะฉะนั้นสถิติจึงมีความจำเป็นที่จะช่วยในวงการแพทย์ และก็เรื่องของการพัฒนาการศึกษาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อ้อนะคะ นางสาวนิดาพุทธไทยค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่การเคหะแห่งชาติค่ะ ตำแหน่งพนักงานวิเคราะห์นโยบายและแผนระดับ หก ฝ่ายบริหารความเสี่ยงองค์กร วิชาที่พี่อ้อนำไปใช้ในการทำงานได้จริงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ forecast ค่ะ เพราะว่าต้องไปวิเคราะห์ประเมินโอกาสเกิดและผลกระทบความเสี่ยงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังต้องพยากรณ์เพื่อทำการ early warning ความเสี่ยงค่ะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะ ที่สนใจสาขาสถิติประยุกต์พี่อ้อบอกได้เลยค่ะว่าสามารถนำไปใช้ในการทำงานได้จริงค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อเพลินนะคะ ทำงานอยู่ที่ธนาคารทหารไทยธนชาต ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมธุรกิจสาขาค่ะ จบตรีจากมหาวิทยาลัยศิลปากรสาขาวิชาสถิติค่ะ ที่สนใจศึกษามาต่อสถิติที่มจพเพราะว่าหนึ่งเลยคือเป็นหลักสูตรเสาร์อาทิตย์ซึ่งมันตอบโจทย์ของเรา เนื่องจากว่าเราทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยค่ะ ความประทับใจที่เมื่อมาเรียนที่นี่นะคะ เริ่มต้นเลยคืออาจารย์ค่ะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะค่อนข้างที่จะช่วยเรื่องเรียนในคลาสค่อนข้างเยอะค่ะ หลังจากจบคลาสไปแล้วก็จะมีอะไรแนะนำอยู่ตลอด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เมย์นะคะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข ตำแหน่งนักวิชาการสถิติชำนาญการค่ะ จบปริญญาตรีสถิติจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่สนใจศึกษาปริญญาโทสถิติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เนื่องจากว่าเราสามารถนำใบปริญญาบัตรเนี่ยค่ะไปปรับวุฒิและเพื่อเลื่อนระดับไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ จากเดิมที่เราใช้วุฒิปตรีเราจะใช้ระยะเวลา หก ปี แต่ถ้าเราใช้วุฒิปโทเนี่ยค่ะ เราจะลดระยะเวลาลงเหลือแค่ สี่ ปีเท่านั้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ นอกจากนี้นะคะ น้องๆยังทราบไหมคะว่าพี่ๆที่จบปริญญาโทจากภาควิชาของเรานะคะ ได้ไปประกอบอาชีพอะไรกันบ้าง และพี่ๆที่ทำงานแล้วนะคะ สามารถนำคุณวุฒิที่ได้จากการเรียนปริญญาโทนี้นะคะ ไปปรับความก้าวหน้าในสายงานของตนเองได้ จะมีใครกันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะพี่อิงนะคะที่จบสถิติมานะคะพี่อิงก็พบว่าสถิติเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราจัดการกับข้อมูลได้ดีมากๆแล้วก็หลายประเภทมากๆเลยนะคะเพราะทุกวันนี้นะคะรอบตัวเราเนี่ยก็มีแต่ข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมล่ะคะหรือที่เราเรียกว่า Big Data นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะน้องๆไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าเรียนจบมาเนี่ยจะประกอบอาชีพอะไรดีเพราะว่านักสถิตินะคะรันอยู่ในทุกวงการแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นธนาคารโรงพยาบาลการประกันภัยเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและการวางแผนหรือน้องๆอยากจะไปเป็นครูหรืออาจารย์ตามสถานศึกษาต่างๆก็ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะหากน้องๆมีข้อสงสัยหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมนะคะน้องๆสามารถเข้าไปที่เพจหรือว่าเว็บไซต์ของภาควิชาได้เลยค่ะที่นี่จะมีคำตอบให้น้องๆแน่นอนค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะและหวังว่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาเรากันนะคะ